นี่เลี้ยงงัวสุดยอด5 ตัว ตัวนี้คอกเดียวครับนี่เป็นครอบครัวเดียวกัน
ครอบครัวเดียวกัน
โอ้5 ตัวตัวแม่สาม ผสมชาโลลีน้ำ พูดครับ สายพันธุ์งามๆมีลูกหน่อยน้ำเด้อนี่ สุดยอดสุดยอด <laughs> อยากหยอกเนาะได้นี่ ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชนแล้วก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพครับ วันนี้มาอยู่ที่บ้านท่าลาดตำบลบาง
ไหนนี่
อำเภอบางโคนจังหวัดสกลนคร
มานี่มานี่ตังมานี่มานี่
เรื่องวัวครับเพราะว่าช่วงนี้ก็มีโรคภัยไข้เจ็บมาเยอะเดี๋ยวเราจะไปคุยกับ ผู้มีประสบการณ์ในเรื่องการเลี้ยงวัวนะครับนี่ครับก็เลี้ยงมาหลายปีแล้ว ก็ แบบอีสานอีสานครับแต่โรคภัยอีสานมาหลายจังหวัดแล้วก็ต้องควบคุมในเรื่องของโรคภัยด้วยแล้วเราจะไปคุยกับเจ้าของนะครับ แต่เนาะเจ้าของนี่ ครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับไอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอาแล้วเล่ามันชนบนมันหัวตะคอดบ่
มันท้อก็คลอดบ่ท่านได้พอ
อืม
12 อาทิตย์ด้วยนี่
อันนี้พันธุ์ยังครับ
พันเนี่ยล่ะ
บามัน
มันล่ะ
บามันขาวเลยเนี่ยเนาะโอ้งามเลยโอ้รูปทรงมันคลอดได้จากมือแล้วครับ
ครับ 12 13 มื้อนี่แหละครับ
ประมาณนั้น
12 13 มื้อ
ก่อนที่จะเบิ่งงัวเฮาเน้นเฮาคุยกัน ซื้อมาจากไหน ซื้อแนะนำเลย
ซื้อเหรียญหรือซื้อเหรียญครับ
เอาแล้วอีลีเหลือละ
เอาซื้อทั้งอีหลีเหรียญ
<laughs> ที่มันไม่เห็นมันเป็นงัวนำอยู่ เอาแนะนำซะก่อน
ซื้อที่เหรียญนี่ก็คือซื้อไง
ซื้อไง
ครับ ซื้ออีหลีกับนายต่อรศักดิ์
อยู่บ้าน
อยู่บ้านปืน บ้านเก่ากับอยู่ผลละบ้านดอนตาลหมดละ
บ้าน
ดอนตาลพังโคนสกลเนาะนี่ละ
ครับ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  โอ้หมู่บ้านนี้บ้านเขาบ้านท่าลาด
บ้านทลาดมันก็อยู่ใกล้ๆกันนี่ละบ้านอยู่บ้านมันบ่มีบ่อนไปบ่อนมามันคับมันแคบก็เลยมา
เออ ครับ
อยู่พี่ก็เลย มี
เออ
จักสิไปเฮ็ดหยังเฮ็ดงานเฮ็ดก่อสร้างก็พอส่ำนั้น
อืม
บ่พอสิได้
ก็เลยนี่เลี้ยงมา
ก็เลยมี หางัวมาเลี้ยงจัก ก่อนนะสนอ
จากประสบการณ์การเลี้ยงงัวเฮานี่เป็นไง
ก็ ว่าประสบความสำเร็จก็บ่แม่นว่าบ่แม่นประสบความสำเร็จก็บ่แม่นมันก็พอไปพอมาอยู่นะก็เลี้ยงงัวก็
จักปีแล้วจักปีละ
4-5 ปีละที่แรกก็มี2 ตัว
อืม อ๋อ
ก็ขายไปนำละ3ตัวแล้วละ
หมุนเวียนไป
ก็หมุนไป
ตอนนี้มีอยู่6 ตัวบักใหญ่เลย ซึ่ง
5-6 ตัวนี่ละเดี๋ยวนี้
เป็นไงก็สำหรับโรคภัยไข้เจ็บเฮามีความกังวลบ่
มีเลยครับ
อ่า
ถ้า
รู้สึกว่า
ทางการเพิ่นมี
มียามีวัคซีนก็แนะนำเนาะ
อย่างดีๆก็ ให้ มาแนะนำอยู่ผม
เออ
ก็บ่เก่งดอกแต่ว่าอยาก ว่าจังได๋ล่ะ
เอาสายพันธุ์นั่นบราห์มันนี่
สายพันธุ์บราห์มันก็เลย
ตัว
ชาโลเล่ใส่
นี่อ๋อตัวมันก็เลยเป็นออกมาเป็นนี่
มันออกมาเป็นแบบนี้
ผมว่าอยู่มันจะเป็นทรงไปซาโลเล่เนาะ
ออกมาเป็นแบบนี้
อ๋อมันผสมกับซาโลเล่
แม่นี่ก็ลูกตัวนั้นลูกตัวขาวนั่น
บ่ อ๋อลูกตัวขาวที่มีลูกนั่นโอ้
ครับ
โอ้
ลูกตัวขาวนั่น
อันนี้ด้วยกัน
อันนี้ก็ลูกตัวขาวทั้งสองนะ
โบ้โหงามเพื่อนนี่
ได้สามได้สามได้สี่ตัวเลยได้แม่
บ่โอ้แม่นี่
ครับ
โอ้ได้สี่ตัวแล้วนี่
สี่ตัวเลย
ซื้อตัวแม่มันเนี่ยซื้อมาโดนหรอครับกับตะวันจะเปิดคอกคุณบ่
แม่มันนี่บ่
ครับ
ซื้อมาที่แรกมันมาติดแม่
อ๋อลูกติดแม่มา
ลูกติดแม่มากก็สิประมาณบ่ใหญ่ส่ำนี้ดอก
ครับ
บ่ใหญ่ส่ำนี้
อืม
ได้3-4 เดือนประมาณนั้น
โอ
ก็ซื้อมากับ้แม่เพิ่น
ครับครับครับ
ก็เลย
ก็เลยแบบมันก็เลยมาเนี่ยเลย
แม่ก็ ขายเพิ่นละ
อืม
แม่เพิ่นนั่นได้2-3 ตัวก็เลยขายไป3 ตัวแล้ว
ตัวแดงอายุราวไปได้ครับ
ตัวแดงนี่บ่อายุปี
ครับ ปี
2 เดือนประมาณนี้
ประมาณนั้นตัวนี้เลยตัวกลางนี่
ตัวนี้เพิ่นเป็นเอ้ยอยู่เดือนหนึ่งเอ้ยตัวนี้
อ๋อเป็นอะไรอย่าง
เอ้ยตัวนี้เดือนหนึ่ง
เพื่อนนั่นเดือน
เพิ่นนั่นเป็นลูกเพิ่นนั่น
อ๋อเป็นจะอายุจะอะไรไปได้
เป็นน้องเพิ่นนี่
อ๋อ เป็นน้องซาลี
<laughs> เอ้ยมีว่า
มี
คอกเดียวมีแม่เดียวอยู่นี่นะ
เออเป็นครอบครัวเดียวกัน
เป็นครอบครัวเดียวกัน
คักนะมันจะหักกันเลยเนาะเออ
ก็เลย
อืม
พ่อเลี้ยงก็เลย
พ่อเลี้ยงเป็นยังไง กับพ่อเลี้ยง
กับพ่อเลี้ยงก็ว่ายากก็ยากแล้วในมื้อเช้าหาเสี่ยวก็ไปหาเกี่ยวหญ้าเกี่ยวยุงมาไว้
อ่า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  อ๋อเกี่ยวหญ้า
สวรรค์จังได้ไปเฮ็ดงานในการสิอยากไปก็ได้
ครับปกติเฮาก็เฮ็ดอันก่อสร้างนำบ่เฮ็ดงาน
ก่อสร้างละ
รับจ้างไปทั่วไป
รับจ้าง ทั่วไปนี่ล่ะครับ
แต่ว่าเฮาก็ได้ตัวนี้มาเพื่อเป็นรายได้เสริมขึ้นมาผมว่าตัวนี้บ่เป็นรายได้เสริมได้เป็นรายได้ ประเทศหลักในช่วงนี้เนาะโควิดเนาะ
ก็
อืม
จังได้ล่ะ
อืม
ก็จักสิว่าจังไดเนาะก็
เวลาให้อาหารเฮาให้จังไดครับตอนเช้า
เลี้ยงกัน ตอนเช้าตอน
ตอนเช้า เอาหญ้าบ่
เอาหญ้านี่ล่ะเป็นหลักครับหญ้าเป็นหลักก็เสริมนิดหน่อยกับพวกหัวอาหารยามโดนๆจังมีดอก
อ๋อหญ้า อ่า อ่าอ่า
<laughs> มีเงินให้มันเลี้ยงตามยถาชาวบ้านนั่นนี่ล่ะ
เออเออโอ้ยนี่แหละเนาะวิธีเนาะวิธีการเลี้ยงงัวเป็นจังซี่ล่ะ
ยามแล้งยามหยังก็ลงทง
อ่าประสบการณ์เฮานี่ที่เฮาเลี้ยงมาเคยมีมันโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาบ่
มันมีน่ะเด้
บ่หมายถึงว่าโรคที่เฮาเห็นเคยเข้ามาหาเฮาเป็นโรคแบบโรคที่เป็นทั่วโรคทั่วไป
โร คเท้าเปื่อยนี่ล่ะมันเข้ามาอยู่ ก็
เฮาก็ฉีด
ฉีดยารักสมรักษาไปมันก็เศร้า
โอ
มันก็เศร้าไป
้ มันก็รักษาเฮาก็รักษาไป
ครับ
บัดที่นี่โรคอัน มานี่ไม่นี่เป็นจังไดรู้สึกจังไดเฮา
โอ้ยรู้สึกย่านๆกลัวๆมากๆแล้วมันบ่เคยเห็นเนาะ
ยันอยู่ อืม บ่เคยเห็นติ เฮาก็ต้องมีเฮาเรียกเบิ่งปศุสัตว์ครับมีปัญหาเฮาก็ปศุสัตว์มาเบิ่ง ปรึกษาหรือเบิ่งเป็นวิธีการป้องกันวิธีการแก้ไขเฮาเบื้องต้นเพราะว่าภาคอีสานเฮามีโรคอันนี้เข้ามานี่
มันมีอยู่มัน
มันมาลำลายยางพาหะพวกแมงวันพวก หลายอย่างซื้องัวใหม่หมุนเวียนนี่สิก็อันตรายอยู่ แต่ว่าช่วงนี้เขา ในเขตสกลนครในเขตจังหวัด
เขาว่าบ่ได้ให้อยากให้ไปมาแล้วบ่ได้ไปไสแล้ว
ภาคอีสานนี่ เขาบ่ให้เคลื่อนย้ายงัว เป็นแนวทาง
ก็เลี้ยงไปตาม
ครับ
ยถาไปนี่แล้ว
โอ้ขี่งัวขี่ควายเขาก็เอาไปจังไดนี่
เอาลงใช้ทุ่งหน้าพุ่นแล้ว
มีเลี้ยงงัวในทุ่งนา
มีผู้มาอยากซื้อเยอะแต่ว่ากับว่าท่านได้บ่อยากขาย
โอ้ นี่เย็บเท่านี้ นะงัวหน่อย
งัวน้อย
บักอันตัวแม่นี่แม่ที่เป็นแม่คอกนี่อายุรายเป็นไงล่ะ แม่ขาวนี่ จำได้บ่4 ปี
หก
โอ้6 ปีแล้วบ่
แล้ว6 หรือ 7 ปีประมาณนี้ครับ
อู้ นี่
6 ปี
ตามที่พ่อใหญ่เคยขายหมายถึงว่าขายงัวนี่
ว่าแม่นี่
งัวแบบเวลาเขาขายนี่โตประมาณใดจักเดือนที่เขาขาย
แล้วบอกว่าถือ
แบบทั่วไปที่เขาที่เขาขายสมมติว่าเขาอยากขาย ขายละหนึ่งประมาณปี2 ปีหรือว่าจังไง
บ่ถึง2 ปีดีก็ขายได้แล้ว
ราคาเป็นในช่วงนี้ดีป่ะ
ราคามันบ่ดีแล้วช่วงนี้
ช่วงนี้มันเจอโรคนี่มันจะ
ครับ
คนอย่างนิ่งเนาะเขาต้องรักษาคอกรักษาโรคภัยไข้เจ็บของมันบ่
มัน บ่มีผู้อยากมาซื้อพร้อมละมันจะ
แม่ บ่เป็นหยัง
มันเป็นโรคช่วงนี้เพิ่นทางการมันก็ยังบอกว่าบ่ให้เคลื่อนโยกเคลื่อนย้ายไปไสก็เลย
ครับ
เบิ่งมันไปซะก่อนละ
ดูแลอู้งัวเรางาม
มันหนักสิผ่านไปนะ
แม่นงัวเรานี่งามครับอยู่บนทาราดอำเภอบางโคนผู้ใดอยากได้มาเบิ่งได้ <laughs> ผู้ใดสนใจเพราะว่างัวเพิ่น รู้สึกว่ามันจะอ้วนเด้ เขาได้ปล่อยบ่ครับปล่อยออกข้างนอกบ่ช่วงนี้บ่ได้ปล่อย
บ่ได้ปล่อยเลยช่วงนี้
มีหน้าเขาเนาะ
มีหน้าเขาช่วงแรงก็เอาลงทง้ไปลามอยู่นะครับไปลามน้ำทงน้ำทานล่ะ
โอ อ๋อ หมายถึงว่าอันบริเวณนี้เขากับ
บริเวณนี้แหละ
ย่ำบ่เห็นหน้าเขาก็
ครับ
ปล่อย
เมื่อบ่เห็นหน้าเขาก็
อ๋อ
ถอยลงไปนี่ละลงไปนี่
ปล่อยลงขอกปล่อยออกไปเลยสบาย
ปล่ อยออกไปกับลามแม่มันลาจนลาก็เลยลามมันลาบ่ได้ว่าปล่อยไปตัวที่เด้
ประสบการณ์ของไอ้เวลาเขาเลี้ยงนี่เวลาเลี้ยงแล้วนี่ เขา ดูแลรักษาหมายถึงว่าให้ยาให้หยังสิมีปศุสัตว์เขาจะมาเบิ่งบ่
ก็มีอยู่
มีอยู่แต่
กับ
เขาก็เบิ่งแน่
หมอที่หมอชาวบ้านเขาเจ้านี่แหละหมอที่อาสาหมออาสาล่ะมันอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ
อ๋อเป็นหมอชาวบ้าน
เวลาเป็นยังกะ ห้องกันมาเบิ่งนะ
เพิ่นอายุหลายปี6-7 ปีแล้วก็ยังมีลูกอีกสี่แม่แล้วโอ้ดกอยู่เนาะวันนี้เนาะ
มีได้ลูก4 ตัวเลยดิ
น้องงัวก็เรียบร้อยแล้วที <laughs>
จะรอดแล้ว
รูปลักษณ์รูปทรงบามันเนาะนี่เนาะ
อันนี้มามั่นมัน
เอาเป็นจังไดคือยังได้ตัวบามันผสมอัน ซาโลลี่
ผมอยากได้พันธุ์ใหม่
อ๋อ
ก็เลยสมเลย
ลองผสมอ๋อ
สมเพื่อนนี่ออกมาตัวนั้น
ไปเอาซาโลลี่มา
เอาก็เลยเห็นมันใส่เพิ่น
โอ
ก็เลยออกเป็นตัวนั้น
้มันก็เลยออกเป็นช่วงสไตล์ซาโลลี่เลย
ครับ เวลาออกไปทั้งนั้น
แต่ว่าผมว่าซาโลลี่นี่มันกระทิ่งเนาะตัวใหญ่เนาะ
<laughs>
<laughs> กระทิง
เบิ่งเขามันเป็นตาย้านแท้ๆ
เออเขางามไง
ผู้อื่นบ่กล้าเข้าใกล้ได้นอกจากเจ้าของ
แม่นคือว่านะแต่ว่าผมก็ย่างมาเบิ่งผมก็ย่านอยู่แต่ว่าหันเบิ่งย่างไปย่างมากับพ่อนั่นอยู่
ย้านเพิ่นย้านส้น
หันหาตัวหน่อย
ที่จังซี่มัน บ่เป็นอันตรายไผดอกวะนี่
เออเพิ่นงามเพิ่นได้อายุ12มื้อ
เล็กน้อยมัน 12มื้อแหละสวนเขาพร้อมเด้อนี่
บ่เฮ็ดเขาแล้ว
เฮ็ดเขาแล้วบ่ให้ปง
คันเฮ็ดเขามันก็ราคาดี
บ่ให้ปงแล้ว
ด้วยตัวเมียบ่คือตัวผู้
ตัวผู้ตัวนี้
อ๋อเออตัวผู้เลี้ยงไว้จักปีนึงได้ขายนี่ นี่ โอ้งามงามเพิ่นก็คือจังเด็กน้อยน่ะเนาะ
เพื่อนชื่อ เล็กน้อย
เออ
เขาก็ เฮ็ดวางบ่ทันได้โดนได้เฮ็ดเขาเพิ่นนี่
ครับ
บ่ให้เขาเพิ่นออกบ่ให้เขาเพิ่นออกหมอใกล้ๆอยู่นี่ล่ะมาพากันเฮ็ด
การเฮ็ดเขาเฮ็ดเองบ่เฮ็ดเองบ่ โอ้เฮ็ดกันถือเฮ็ดเรียนรู้
ครับพากันเฮ็ดที่เรียนรู้ไป
เออเรียนรู้เอาเขาออกเออเข้าท่าเว้ย ฝึกเรียนรู้เอายาฆ่าเชื้อให้เพิ่น
ใช่
<laughs> ได้อยู่บ่เอายาเวลาป้องกัน
ใช่
เวลาเราเลี้ยงวัวความรักนี่มอบให้เขานี่ต้องเต็มร้อยเด้เนาะมันรู้เด้
รู้
รู้บ่รู้สึกว่ามันรู้บ่
รู้ครับเขาเห็นเอาขี่รถไปมันเสร็จแล้วบางเลยจำฮอดเสียงรถ
เวลา บ่
มันอยู่กลางทุ่งก็ตามมันสิเลี้ย
เออ
วแน่จนสุด
เออเออเออ
จนสุด
เออเออ
มันจังกินหญ้าประมาณนั้น
เออครับ
ถ้าได้ยินเสียงขึ้นมากะได้ยินเสียงเจ้าของมากะ แน่มึงเจ้าของกับห้องละ
ครับ
เป็น จังไดล่ะ
เพิ่นก็คือรู้แหละที่เนาะ
มันหูจัก
รู้จักมาดูจักเจ้าของ
เอาเลี้ยงมันโดนมันก็หูจัก
อืม มีอันนั้นตัวผู้นั่นน่ะเนาะตัวเมียนะ
ตัวผู้ตัวน่ะ
อัน
ตัวผู้โลกตัวนี้
นี้แม่
ตัวนี้แม่นี่กะ ได้ 2-3 เดือนแล้ว
โอ้ เด็กอ๋อ
ผสมแล้ว
จะสมแล้วบ่นี่จะสมสายพันธุ์เด้
ผสมแล้ว สายพันธุ์สายพันธุ์อย่างบ่จำแล้ว
ตาม อ๋อแต่ว่าเป็นบามัน
เป็นบามันนี่ละสายก็ว่าเป็นสายดียุ่นละ
ได้ดีอยู่ที่เขามาผสมที่
จะเอามาผสม
แต่ว่าซาโลเล่นี่ก็ตัวแม่บ่
แล้วก็เป็นผสมกับเป็นพันธุ์หมดละ
แต่
แต่ละเทือ
ซาโลเล่นี่ก็ตัวแม่บ่
ตัวแม่ตัวนี้
โอ้เพิ่นอยากลองเบิ่งว่าซาโลเล่มันเป็นจังไดติ
เพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่เป็นตัวผู้ก็เลยเบิ่งลูกเพิ่นลูกเพิ่นออกมาเป็นตัวนั่นนั่นเป็นตัวผู้ตัวนั่น
อ่าอ๋อ
อันนี้ก็ สิได้ลูกอีกแล้วบ่โดนนี่
อ่า
บ่เกินสิ้นปีนี้
บามันมันก็ราคาดี
ครับ
บามันลูกกระทบนี่จะเป็นไดรู้สึกจังไดกับการเลี้ยงลูกกระทบกับบามัน สายพันธุ์เจ้าที่เลี้ยงเป็นลูกกระทบจังซี่ ความรู้สึกเจ้าของ
ความรู้สึกเป็น ช่วงกะหมุนไปแต่ละช่วงเนาะเขาเจ้าตีกันไป
อ่า เป็นจังได
ช่วงหนึ่งเพราะว่าซาลารี่
อืม
ซาลารี่มันจะไปได้สวยกว่าเพราะว่า
เออ
ผู้ลางคนกะว่า ซาลารี่มันขี้ดื้อขี้หยังมัน
อืม
มันเลี้ยงยากบ่รู้จังได๋ก็บ่รู้ละ
ครับ
ก็ว่าบ่สู่บราห์มันบอกว่าบราห์มันเลี้ยงง่ายบอกว่า
บ้าน มันเลี้ยงไง
เออครับ
ลูกกระทบเป็นไง ลูกผสม
ลูกผสม บ่เข้าใจความหมาย
ว่าหมายถึงว่าลูกกระทบลูกที่เป็นพันธุ์ลูกบราห์มันลูกกระทบลูกผสมพันธุ์มันนะ สายพันธุ์มันนะ มันมีอีกตัวหนึ่งรุ่นหนึ่งด้วยที่เป็นลูกกระทบอันนี้บราห์มันเป็นบราห์มันแท้ปะ มันก็เป็นบราห์มันที่เขาเลี้ยงอะ
ปิดบราห์มันเนี่ยล่ะแต่ จังได๋ล่ะ
เขาก็เลี้ยงไปเรื่อยๆ
เลี้ยงไปเรื่อยๆว่าพันธุ์ใดว่า มันดีหรือตลาดต้องการ
ในห้อยเขามาเขาก็ว่าตัวนี้ เท่านั้นเท่านี้ พ่อใจเขาก็ขาย
ครับ
สุดยอดสุดยอดนี่อันนี้เป็นความรู้ครับมีให้ความรู้เรื่อง
ตัวนี้ก่อนสิสมนี่
ครับ
50,000เขามาให้อยู่แต่ว่าบ่ขาย
นี่
ครับ
มันงามมันงามหนอกงาม
ก็เลยอยากเบิ่งลูกเพิ่นสะดอกก็เลยสมให้เพิ่นแล้ว 3-4 เดือนผ่านแล้ว
ในห้อย เขาจะว่าหาเงินเด้อเอาว่าที่บ่ถนกที่ <laughs> เข้าท่าเข้าท่า
ตอนเพิ่นเป็นสาว
ครับครับครับ
ตอนเพิ่นเป็นสาวเดี๋ยวนี้สมให้แล้ว คือสิบ่ได้ปล่อยแล้วตี้ก็สิเบิ่งลูกเบิ่งเต้ากันซะก่อน
เอาเมื่อนี้ครับมาเรียนรู้เรื่องนี่ครับมาเบิ่งเพราะว่าประสบการณ์แต่ละคนบ่คือกันเด้ ประสบการณ์ในการเลี้ยงงัว เขาก็เรียนรู้จากคนที่เขาเลี้ยงมีประสบการณ์ก็ยังอ้ายแล้วเลี้ยง มีประสบการณ์การเลี้ยงใดเขาก็เลี้ยงตามสไตล์เพิ่น เมื่อนี้ก็เลยมา แนะนำนะครับ
สู้อยู่แล้วครับ
แนะนำให้คนรู้จัก ว่า เวลาเลี้ยงงัวนี่สไตล์เฮานี่พื้นที่เฮาเป็นจังซี่นี่เฮาสิเลี้ยงจังไดมันว่าเนาะ
พื้นที่ก็ที่ให้สมบูรณ์บ่คือบ่แม่นงัวขุนเนาะ งัวขุนเขาเจ้าเพิ่นก็เทปูนเทหยังทำความสะอาดคอกอันนี้เป็นงัว ธรรมดาเฮาล่ะงัวเนื้องัว หยังก็บ่แม่นว่างัวเฮาขุนเนาะเฮาขุน ก็เอาหญ้า
เลี้ยงไปเอาหญ้ามาให้กินเนาะ
เลี้ยงไปหาหญ้าให้กิน เท่านั้นล่ะ
เอาขอบคุณหลายๆ
ครับ
ขอบคุณมากๆที่ให้ประสบการณ์วันนี้ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ซื้อเองก่อนซื้ออีหลีซื้อแล้ว
ชื่อสรศักดิ์บุตรเอง
พูดซื้อแล้วม้วน สรศักดิ์สุดยอดครับสุดยอด ก็ขอบคุณครับท่านพี่สรศักดิ์ครับวันนี้มาชมวัวสายพันธุ์บราห์มันสุดยอดเลย ก็ฝากเนื้อฝากตัวครับนี่ครับ ฟาร์มนี้สุดยอดเลยครับอยู่บ้าน นี้ยังก่อนฮะ
บ้านทลาดหมู่เก้าเนี่ย
ท่าลาดพังโคนอ้าวสุดยอดสุดยอดเพิ่นมาบอกให้ก็มีผู้ใดมาถ่ายได้แต่ว่าผม แวะเวียนมาโดยไม่รู้ตัวมาเห็นก็เลยนี่ครับสนใจ เป็นงัวงามเพิ่นสุดยอดครับอย่าลืมกดติดตามช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ
แน่ แน่
ครับสวัสดีครับ